สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาระ 101 EP 25 เรื่องกฎหมื่นชั่วโมง เส้นทางสู่ความเชี่ยวชาญหรือแค่ตำนาน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินนะครับ กฎหมื่นชั่วโมงเนี่ยที่เขาว่ากันว่า ถ้าฝึกอะไรครบหมื่นชั่วโมงปุ๊บกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยคำถามคือ เอ๊ะ มันจริงแค่ไหน หรือมันเป็นแค่ตำนานเมืองหรือเปล่า แล้วแค่ชั่วโมงมันพอจริงๆเหรอครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ คือจริงๆ แนวคิดหมื่นชั่วโมงเนี่ยมันดังมาจากหนังสือ Outliers ของ MalcolmGladwell เนาะ แต่ว่าเขาก็อ้างอิงมาจากงานวิจัยเรื่องการฝึกฝนอีกที แต่พอไปดูต้นทางจริงๆอะค่ะตัวเลขหมื่นชั่วโมงเนี่ยอาจจะไม่ใช่หัวใจหลักซะทีเดียว วันนี้เราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่า จริง ๆ แล้วอะไรคือแก่นของการพัฒนาทักษะกันแน่
งั้นต้องย้อนไปที่งานวิจัยต้นทางเลยของเคแอนเดอร์สเอริกสันใช่ไหมครับ ที่เขาไปศึกษานักไวโอลินเก่งๆ ที่เบอร์ลินเขาพบว่ากลุ่มที่แบบโอ้โหเก่งระดับโลกเลยเนี่ย ตอนอายุ 20 ซ้อมไปแล้วเฉลี่ยหมื่นชั่วโมง
ใช่ค่ะหมื่นชั่วโมง สิ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่เอริกสันเจอในงานวิจัยนั้นนะคะ คือเขาไม่เจอเลยนะ ที่เรียกว่าอัจฉริยะโดยกำเนิดอะค่ะ แบบเก่งเลยไม่ต้องซ้อมหนัก
อ๋อไม่มีแบบนั้น
ๆ ไม่มีค่ะ แล้วก็ไม่เจอแบบคนที่ขยันขยัน แต่แบบพรสวรรค์อาจจะไม่ถึงขั้นแล้วซ้อมหนักมากแต่ไปไม่ถึงไหน ในกลุ่มคนที่เข้ามาเรียนได้แล้วอะนะ คือพอมีความสามารถพื้นฐานพอตัวแล้ว สิ่งที่แยกคนเก่งกับคนที่เก่งที่สุดจริง ๆ คือปริมาณการฝึกฝนที่มันเข้มข้นมากๆค่ะ เขาทุ่มเวลาเยอะกว่าคนอื่นแบบมหาศาลเลย
อืมอืมอย่างนี้พอจะมีตัวอย่างไหมครับ ที่เห็นภาพชัดๆว่าไอการฝึกที่เข้มข้นกับโอกาส มันมาเกี่ยวกันยังไง
มีค่ะ ชัดๆเลยก็น่าจะวง The Beatles เลยนะคะ ตอนที่เขาไปเล่นที่แฮมเบิร์ก
อ๋อ ช่วงนั้น
ใช่ค่ะ ต้องเล่นเวลา 8 ชั่วโมง แทบทุกวันเลยนะ นั่นคือแบบชั่วโมงบินล้วนๆเลย ฝึกการแสดง ฝึกเล่นเพลงแย่ๆ ฝึกความอึด
โหดมาก
โหดมากค่ะ หรืออย่างบิลเกตส์ที่โรงเรียนเขามีคอมพิวเตอร์ให้ใช้ตั้งแต่ปี 1968อะค่ะ ซึ่งแบบยุคนั้นหายากมาก
ใช่ใช่ใช่
โอกาสตรงนี้แหละค่ะทำให้เขาแบบหมกมุ่น เขียนโปรแกรมสะสมชั่วโมงไปก่อนคนอื่นตั้งไม่รู้กี่ปี
เข้าใจเลย แปลว่าโอกาสที่ได้ฝึกหนักๆนี่มันสำคัญมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่พรสวรรค์หรือความขยันอย่างเดียว
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามต่อไปว่า แล้วซ้อมแบบไหนล่ะ ถึงจะเรียกว่ามีคุณภาพ แม้ว่าข้อมูลที่เราดูๆกัน อาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่อง deliberate practice หรือการฝึกฝนอย่างจงใจเป๊ะๆอะนะคะ แต่หลักๆ เลยคือมันไม่ใช่แค่การทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ เป็นหมื่นชั่วโมงอะค่ะ
ครับ
มันต้องการฝึกที่มีเป้าหมายชัดเจนว่าจะพัฒนาตรงไหน ต้องท้าทายตัวเองนิดนึง ออกนอกโซนสบายๆ แล้วก็ต้องมีการวัดผล หรือว่าได้รับ feedback เพื่อเอามาปรับปรุงแก้ไขตลอดเวลาด้วยค่ะ
อ๋อ คือต้องรู้ตัวว่าทำอะไรอยู่ แล้วก็ต้องมีคนคอยบอก หรือเราต้องคอยเช็คตัวเองว่าดีขึ้นไหม ต้องแก้ตรงไหน
ใช่ค่ะ ต้องฝึกอย่างมีสติ ไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆ
แล้วถ้าเป็นคนทั่วไปล่ะครับ ที่อาจจะไม่ได้มีโค้ชไม่มีสภาพแวดล้อมแบบนักกีฬาอาชีพเนี้ยจะเอาหลักการ deliberate practice ไปปรับใช้ยังไงได้บ้างครับ
ปรับใช้ได้แน่นอนค่ะ เช่น ตั้งเป้าเล็กๆ ก่อนเลย ในแต่ละครั้งที่ฝึกว่าอยากทำอะไรให้ดีขึ้น ลองบันทึกดูว่าทำได้แค่ไหน หรืออาจจะหาเพื่อนที่เก่งกว่า หรือหาข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญ มาช่วยดูช่วยแนะนำ หรือแม้แต่การที่เรากลับมาดูข้อผิดพลาดตัวเองบ่อยๆ ว่า เอ๊ะทำไมตรงนี้ยังไม่ดีนะ จะแก้ยังไงดี อันนี้ก็ช่วยได้มากแล้วค่ะ
อืม เข้าใจครับ คือเน้นคุณภาพไม่ใช่แค่ปริมาณ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากเรื่องชั่วโมงฝึกคุณภาพการฝึก มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่มันส่งผลต่อความเชี่ยวชาญเนี่ย
มีค่ะ อีกอันที่น่าสนใจคือ แนวคิดเรื่องเกณฑ์ขั้นต่ำของความฉลาด หรือ IQ threshold
กินขั้นต่ำ
ค่ะ คือความฉลาดเนี่ยมันจำเป็นถึงแค่จุดหนึ่ง สมมุติว่า IQ ประมาณ 120 ก็อาจจะพอแล้ว หลังจากนั้น IQ ที่สูงขึ้นไปอีกมาก ๆ ก็ไม่ได้แปลว่าจะสำเร็จมากขึ้นเสมอไปนะคะ เหมือนนักบาสเก็ตอะค่ะ ต้องสูงพอประมาณแหละ แต่คนที่สูงที่สุดก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งที่สุดเสมอไป
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนกับข้อมูลที่ว่า คนได้รางวัลโนเบลก็ไม่จำเป็นต้องจบจากมหาลัยที่ดังที่สุดในโลกเสมอไป แค่มาจากสถาบันที่ดีพอก็มีเยอะแยะ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันอาจจะสะท้อนว่าปัจจัยอื่นมันสำคัญกว่าหรือเปล่า เช่น สิ่งที่เรียกว่า practical intelligence
ความฉลาดเชิงปฏิบัติ
ค่ะ พวกทักษะการใช้ชีวิต ทักษะสังคม การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การเอาความรู้ไปใช้จริง ๆ ในโลกความจริง อันนี้ก็สำคัญมากค่ะในการทำให้เราประสบความสำเร็จ
งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า ไอ้กฎ10,000 ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ใช่แบบสูตรสำเร็จเป๊ะๆ แต่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการทุ่มเทฝึกฝน ที่มันต้องเข้มข้น ยาวนาน มีคุณภาพ แล้วก็ต้องมีโอกาสที่เหมาะสมด้วย
นะคะ ลองมองแบบนี้ดีกว่า 1 คือเน้นคุณภาพการฝึกก่อนเลยค่ะ ตั้งเป้าท้าทายตัวเอง หา feedback 2 คือ มองหาและสร้างโอกาสที่จะได้ฝึกอย่างจริงจังต่อเนื่อง ทำยังไงให้เรามีเวลา มีพื้นที่ในการฝึก 3 คือ อย่าลืมพัฒนาทักษะอื่น ๆ ควบคู่ไปด้วย พวกทักษะการสื่อสาร แก้ปัญหาหรือความฉลาดทางปฏิบัติที่ว่าเมื่อกี้ และสุดท้ายคือ โฟกัสที่กระบวนการค่ะ สนุกกับมัน เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ดีกว่าไปหมกมุ่นกับตัวเลขนะคะ
ชัดเจนเลยครับ คือมองภาพรวม ความสำเร็จมันซับซ้อนกว่าแค่ตัวเลขชั่วโมงเยอะเลย ทั้งการฝึกที่ถูกทาง ทั้งโอกาส ทั้งปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ อีก
ใช่ค่ะ
กฎหมื่นชั่วโมงนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ และสุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูเล่น ๆ นะคะว่า ถ้าโอกาสในการเข้าถึงการฝึกฝนที่มันเข้มข้น มีคุณภาพเนี่ยมันสำคัญขนาดนี้จริง ๆ มันจะมีคนเก่งๆ ที่มีศักยภาพซ่อนอยู่อีกมากมายขนาดไหน ที่เราอาจจะไม่เคยได้รู้จักหรือเห็นความสามารถของเขาเลย เพียงเพราะเขาไม่เคยได้รับโอกาสที่จะเริ่มสะสมชั่วโมงเหล่านั้นเลยตั้งแต่แรก
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับที่วันนี้มาร่วมเจาะลึกเรื่องนี้กันในสาระ 101 ครับ
ยินดีค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ